ได้ยินข่าวว่าบิ๊กสระแก้วเล่นใหญ่จัดใหญ่ซื้อรถทั้งทีนี่ซื้อทีละยี่สิบคันเลยเหรอ
อ่า ต้องซื้อเยอะสิเพราะว่าลูกค้าอยากจะได้รถอยากได้มอเตอร์ไซค์ด้วย
อ๋อ
ไปคู่เลย
ซื้อมาทียี่สิบคันเลย
ยี่สิบคัน
โอ้โห
ใครอยากใครไม่เชื่ออยากจะดูบิลเข้ามาเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
<laughs> ซื้ออะไรขนาดนั้น
เอาซื้อน้อยๆมันขายน้อยรำคาญ้
โอ ย
ลีลาช้าไม่เอา
เออเขา
ซื้อซื้อเยอะ
ซื้อทีละคันทีละคันขายออกค่อยซื้อขายออกค่อยซื้อ
มันช้ามันช้า
เหรอเวลาเออลูกค้าเอารถซื้อมาคันเดียวเนี่ยสมมติว่าซื้อมาคันเดียว อ่ะจองสักร้อยคน จัดผ่านแล้วค่อยหาเข้ามาเสียบให้ลูกค้าเอา
เดี๋ยวมันไม่สมอย่างที่โม้ไว้ไอ้เราต้องโม้ทำได้จริง
<laughs> อ๋อ
นะเอาเนี่ย
ก็เลยซื้อเยอะเลยเอาอันนี้เข้ากับยี่สิบคันไปดูหน่อยว่ามีคันไหนบ้าง
ซื้อเยอะเนี่ยเอาเนี่ยดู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  อ่าอันนี้แค่น้ำจิ้มนะเดี๋ยวอยู่ข้างในเนี่ยอันนี้ดีแม็กสี่ประตูแคปฮอนด้าซิตี้สี่ประตูเทาแลมโบสวิฟนี่รีโวตัว
โอ้โห
Z Edition
เกือบยี่สิบคันเลย
ดีแม็กไฮแลนเดอร์ รีโวตัว Z Edition
โอ้โห โน่นนี่เป็นโกดัง
เออ
อ่าเดี๋ยวแจ้งราคาผ่อนแต่ละคันก่อนรีโวขาวผ่อนหกพัน
เออ
เฮ้ยเจ็ดพันตากูลายแล้ว
เออ
เจ็ดพัน
เออ
รีโวดำผ่อนเจ็ดพัน
เออ
นะดีแม็กซี่ประตูผ่อนแปดพัน
เออ
นะซิตี้ผ่อนหกพัน
เออ
ไปดูข้างหลังไหม
เนี่ยที่จอดข้างๆนี่คือพวกล้อปล่อย
เอานี่นี่รอปล่อยทั้งนั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้โห แล้วนั่นก็จะปล่อยเหรอไฟตาไม่มีนั่นน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกำลังซื้อดิ
อ๋อ
อันไหนมันแตกก็ไม่ได้ใช้ก็เปลี่ยน
อ๋อถ้าแตกน้ำเข้าเป็นรอยเก็บงานให้ลูกค้า
เก็บเก็บ
อ๋ออันนี้รอส่งต่างจังหวัดนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใต้จังหวัดอันนี้คือรถเจ้าที่กำลังจะส่งมอบนะครับ
อ่า
นะฮอดบ้านแน่นอนอันนี้ก็
อ่า
ถ่ายน้ำมันเครื่องของลุงของเหลว นี่ก็มาใหม่ปะเนี่ย
น่าจะใช่นะ
โอ้ เวลารถรถรถตอนเดียวเอาแบบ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 นี้มา
เดิมๆแล้วค่อยมาแต่ง
เออ เอาแบบเดิมๆมานะ
ไม่รู้ว่ารถอยู่เนี่ยใครมาจอดของกูหมดอะ
<laughs>
เออรถลูกน้องกูไม่รู้กูขายแม่งหมด ใครแม่งจอดมั่วซั่วกูขายหมดอะบอกเลย
ขายหมดเลย
เออกูบอกเลย้
โอ เอาลูกค้าอย่ามาจอดมั่วซั่วตรงนี้
อันนี้นี่นี่แพ็คคู่เลยนี่โอ้โหเท่เลยมิตซูบิชิ แอททาร์ใช่ไหม
อ้วนไล่เดียวกันเลย
กับไททันเป็น Ralliart ลายเดียวกันโหภาพนี้เท่นะ
โอ้โห ออกคู่ไม่ใช่ผัวเมียหรือเปล่าเนี่ยซื้อพร้อมกันหรือเปล่า
เออผัวเมียไปเลยออกคู่ไปเลยแจ๋ว
เอาเอาดูโกดังหน่อยซื้อเข้าพร้อมกันเกือบยี่สิบคัน
อ่ะไปดูไปดูหน่อย
ปอด เจ้าขับมาตั้งไหนไวเนี่ยครับบิ๊กสแก้ว
ไอเอานี้มาเลยขึ้นรถเทรลเลอร์มาเลย
ขึ้นรถเทรลเลอร์ไปเลย
ใช่สามสี่หางขึ้นมาเลย
โอ้โห
จบจบ
คนอื่นเขาซื้ออ่าหางเดียวนี่ก็พอแล้วที่จัดสามสามหางสี่หางเลย
เออ จริงๆอยากได้สักสิบหางนะแต่รถไม่ค่อยมีให้ซื้อ
นี่
เออ
<laughs> โมเรื่องโมเนี่ยต้องยกให้ที่หนึ่งเลยแต่ว่าโมแล้วต้อง
ทำได้ครับ
ทำได้เก่ง
เนี่ยโกดังเนี่ย เงินทั้งนั้น
โอ้โห
เก็บไว้ข้างในเลยแต่พอดีหากุญแจไม่เจอเลยไม่ได้เอามาใช้ นี่ถ้าเกิดหากุญแจเจอเนี่ยผมได้ใช้แล้วเนี่ย
อ่า
พอดีหากุญแจไม่เจอแค่นั้นเอง
ใครอยากรู้บ้างว่าในโกดังมีอะไรเดี๋ยวอ่าแชร์ไปให้ถึงแชร์หนึ่งพันแล้วก็คลิปดูสักหนึ่งล้านเดี๋ยวบิ๊กสเกลจะมาเปิดโกดังให้ดู
เอาเปิดโกดังให้ดูว่ามีเงินจริงเปล่า อ่า อ่า
ก่อนจะหามานี่พรุ่งนี้น่าจะโดนขโมยแล้วนะ
<laughs>
เอาอะไรทีละคันกันดีกว่าไหม
เอานี่เอา
เอา อะไรทีละคัน
อันนี้อะไรวะเนี่ยยาริสหรือวีออสวะเนี่ยเออ
ยาริสเอทีฟตัวใหม่
ยาริสไอทีตัวใหม่
ชุดแต่งรอบคัน
ชุดแต่งรอบคันมีแม็กเรียบร้อยเออ
แม็กใหม่ยางใหม่ตัวนี้ผ่อนหกพันกว่าบาท
เออ
อ่าตัวนี้วีโก้สี่ประตูก็ผ่อนห้าหกพัน
เออ
ซิตี้
ซิตี้แล้วก็มีรถคอกเพลาลอย
ซิตี้ผ่อนหกพันสีขาว
เออ
อ่าคอกเพลาลอยผ่อนแปดพันยังเดี๋ยวเอามาแต่งให้เพิ่งใส่คอกเสร็จ
เออ
โอ้โหซื้อเยอะจริงๆ
นะ สี่ประตู Blue Power
สี่ประตูพวกนี้ผ่อนแค่เจ็ดพันเพราะมันเป็นหน้าเก่า
แต่เดี๋ยวนี้หายากนะ
ทำไมพี่
เพราะว่ามันผ่อนถูกแล้วหน้ามันยังอินเตอร์อยู่
โอ้
เข้าใจป่ะ
พอมันหน้าเก่ารถยิ่งเก่ายิ่งหายาก
ใช่เพราะว่ามันผ่อนถูกไง
อ่า
คนก็จะหาแต่ผ่อนถูกๆ
เออ
แต่หน้ามันยังหล่ออยู่อ่ะเข้าใจป่ะเออ
ใช่แล้วก็ในร้านประมูลมันไม่ค่อยมีเพราะว่ามันไม่ค่อยมีให้ยึดแล้ว
เออ ไป
เอ่ออันนี้ผ่อนเจ็ดพัน
เดินไป
All New
อ่าซิตี้ดูยัง
ซิตี้ผ่อนหกพัน
อ่าโอเคเอารถคอกมาช่วยซื้อหน่อยทำมาหากินใครทำรถกิจการรถมือสองมอไซค์มาขนไป
อ่ะ
นะเหลือคันเดียว
พร้อมลิฟต์เลย
มีสามคันเหลือคันเดียวแล้ว
แค่ลิฟต์ก็คุ้มแล้ว
อ่าแล้วก็นี่รถซิ่ง ดีแม็กสี่ประตู
สี่ประตู
เดี๋ยวกระจังหน้าใครอยากได้อะไรเดี๋ยวใส่ให้ใหม่คันนี้เป็นแนวซิ่งซิ่ง
อ่ะคันไหนต่อคันนั้นอ่ะรีโว
อ่าคันนู้นนะรีโวสี่ประตู
รีโวสี่ประตูผ่อนเก้าพัน
เออ
เดิมเดิม
อ่า อันนี้เทาแลมโบแคป
อันนี้วิ่งแค่หมื่นโล
หมื่นโล
หมื่นโล
นี่แอบมาดูแล้วใช่ไหม
มาดูแล้ว
อ่าเพราะเมื่อกี้เราดูกันมีสี่ประตูอยู่สองคันมั้งแต่น่าจะทำปล่อยคันนึงแล้วก็รอทำขายคันนึงรถมันน้อยจริงๆใครสนใจรีบเอา
เออ รีบเลยคันนี้ถ้าเอาไปใส่แม็กใส่ยางเสร็จก็ไปตั้งขายได้เลย
เออ อ่าคันนี้เป็นสี่ประตู X Series
โอ้โหซื้อ
คันเดียวมันน้อยไป จัดไปสองคัน
ซื้อสองคันเลย
ซื้อสองคันเลยครับนี่หนึ่งคัน
โอ้โห
อันนี้คันที่สอง
X Series ตัวใหม่ซื้อสองคันเลย
เออซื้อสองคันเลย คันเดียวมันน้อย
นี่ รถรถสามเดือนสี่เดือนทั้งนั้นเลย
ขายไม่มันคันเดียว
อืมต้องหลายๆ
นะ เอาคันคันนี้ใครสนใจคันนี้ขายสูตรพิเศษ
อันนี้ขายสดไหม
รถคอกตอนเดียว
คอกตอนเดียวซิ่งเครื่องพันเก้าแต่งซิ่ง
เออตอนเดียวซิ่ง เออแต่งซิ่งขายอะไร
ตัดสด
สอง
งบสองสามแสนมาคุยกัน
เออสองแสนมาคุยกัน
อ่า
แต่ก่อนขายอยู่สามสี่แสนมั้งต้องมีสี่แสนกว่า
สี่สิบสามสี่สิบสี่จัดไฟแนนซ์
เออสองแสนสามแสนมาคุยกันเดี๋ยวผมจัดให้แบ่งให้
แต่งคุ้มนะ
แต่งซิ่งแล้ว
ใครมีงบสองแสนสามแสนมาคุยกับบิ๊ก
อ่ะเดินเดินเดินไปดูเดินไปดูเดินไปดู
มาคุยกับบิ๊กสระแก้วได้เดี๋ยวแบ่งให้
เออ
โอ้โหแม็กใหม่ยางใหม่
แต่งซิ่งให้แล้ว
ฝาโปรงคาร์บอนแก้มคาร์บอน
เออ
ใครอยากดูรีวิวรายละเอียดคันนี้ก็ค่อยแกล้งมา
เอาดูนิดหน่อยอ่ะ
อ่าดูนิดหน่อยคอกเตี้ยเสมอหลังเก๋ง
อ้าว ไปเดินอ้อมไปเลยไปดู Highlander หน่อย
โอ้เดิมๆก็มี
แคป Highlander
นะอยากได้แบบเดิมอยากได้แบบซิ่งอยากได้แบบลุยสวน ได้เบิด
ไดเบิร์ด
ยกสูง
ยกสูงมาที่บิ๊กสระแก้วรับจบทุกเรื่อง
แอล ดี เอ
เออ
ตัวนี้ก็ผ่อน เก้าพัน หนึ่งหมื่น
เออคันนี้ก็สบายสบายแล้วมีแคปมีอะไรเรียบร้อยนั่งหลังได้มีกล้องหลังพร้อม
รถที่จัดมาให้ทุกคันนี่คือจัดฟรีดาวน์หมดเลยไหม
ฟรีดาวน์ได้หมด
ฟรีดาวน์ทั้งหมดแล้วก็แถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงยังแถมอยู่ไหม
แถม
เออพี่น้อง
ให้เหมือนเดิม
พี่น้องเราบอกว่าคนจนเยอะบิ๊กสระแก้วแจกเยอะๆหน่อย
ได้
เออแล้วแจกเฉพาะคนจนไหมคนรวยคนปานกลางแจกไหม
แจกลูกระดับประทับใจเอ้ยอะเอา
<laughs>
เมื่อกี้เทาแลมโบ
อ่ะ
อ้าวมีคันเหรอวะเนี่ย
เอานี่สี่ประตู
เออมามามีคันตอนนี้เทาแลมโบมีประมาณสามสี่คันแล้ว
อ่านี่สี่ประตูเทาแลมโบครับ
คือมันไม่ใช่หาง่ายนะที่มีเยอะเนี่ย
ทำไม
เราตั้งใจหา
โอ้ตั้งใจหา
แล้วก็ซื้อมาแพงด้วย
<laughs>
กำไรน้อยก็ช่างแม่งไป
โอ้ตัวนี้ปียี่สิบสองแล้วครับพี่น้อง
มึงก็ปิดแน่นๆก็ไม่ได้เนาะไอ้ห่าไม่กูปิดซ้ำอีก
ปี <laughs> ปียี่สิบสองเลย
แน่ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสาม
เอาเหรอ
โอ้โห เนี่ยรถรถกูอีก
<laughs> ยึด ยึดไวแท้
เออ
นะอันนี้ลูกค้าก็มาจากกบินบุรีกำลังดูรถอยู่ ฮะ ไม่งั้นสุดท้อนเลยป่ะ
มึงอะมั่ว
<laughs>
เอาอันนี้อเมร่านะฮะ
เอารถเก๋ง
รถเก๋งอเมร่าผ่อนเท่าไหร่
งบ งบสามพันสี่พัน
สามสี่พันเออ
สามพันไปปลายสี่พัน โอ้ใครชอบเก๋งถูกมา มอเตอร์ไซค์ที่แถมผ่อนสองพันแล้วเพิ่มอีกสองพันคุณได้สองคันเอา
เออ เออใช่
<laughs> คุ้มไม่คุ้ม
อ่าอันนี้นิสสันโนต
นิสสันโนต
เพิ่งจะมีเข้ามานะไม่ได้มีมานานแล้วเออ
โอ้โหตัวนี้หายากครับที่หายากก็คือ
หายาก ทำไมหายากครับ
<laughs> มันไม่ค่อยมีให้ยึด <laughs>
<laughs> อ่ะอันนี้อะไรมาด้าสาม
อ่ามาด้าสาม
เอาใครอยากจะแบบว่าขับรถไกลๆหน่อยนิ่งๆหน่อยอันนี้มาด้าสามเลย
ป้ายแดงเป็นล้าน
ไฟแดงแพงมากแต่มือสองถูกมาก
โอ้โห
ผมว่าราคาหายเกินครึ่งอ่ะสมมุติคันนี้ล้านหนึ่งเนี่ยผมขายอยู่ประมาณสี่แสนห้าแสนไม่เกินหรอก
อ่ะ โอ้โห
เออ
ราคานี่เรียกว่าหายไปประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เอาเงี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำมีแน่
โอ้โห
เออนี่นี่คันนี้ก็ถูกคันนี้ก็ถูก
วีออส
วีออสผ่อนเท่าไหร่ห้าพันป่ะ
ห้าพัน
เออ
แม็กใหม่ยังใหม่
เออ
โอ้ซื้อทั้งทีซื้อยี่สิบคันเลย
ยี่สิบคันไปเลย
โอ้คันเดียวก็จอก
เออเขาจอกไปนะ
<laughs> อ้าวผู้ใดที่จะมาสระแก้วคือมีตัวเลือกให้เยอะแน่นอน
อ่ะพอยัง เออ
ไม่ใช่ว่าเหมามาปุ๊บโอ้มีคันสองคันอันนี้คือรถเข้าใหม่วันเฉพาะวันนี้วันเดียวเดี๋ยวก็จะไปลุงไปล้างก็ขึ้นโชว์
อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน
อืม
มันเข้าทุกวันอ่ะวันละเป็นสิบ นะใครสนใจก็รีบเข้ามานะครับสนใจคันไหนเนี่ยผมขอแนะนำเลยว่ารีบไปจองรีบไปรีบไปซื้อเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณไปรอสองวันสามวันบางทีไม่ได้หรอกมันช้า เพราะว่าลูกค้าผมเข้าวันหนึ่งอะเยอะมาก อันนี้ไม่ได้โม้นะ
อืม
มาดูจริงๆว่าลูกค้าหน้าร้านผมมันเยอะมากจริงๆ เพราะว่าเวลาเขาถูกใจปุ๊บอ่ะเขาเอาปุ๊บเขาจบแล้ว คุณมาช้าเนี่ยตัดสินใจช้าเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะ ยังไงก็ฝากรถเข้าใหม่ทั้งหมดด้วยนะฮะ กับเสยะบ้านท่าเกษมรถซิ่งนะฮะผมบิ๊กสักแก้วนะครับ รถแท้คนแท้นะฮะเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สักแก้ว และเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่แถมมอเตอร์ไซค์รถใหม่ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์ครับ สวัสดีครับผม